ครับพี่น้อง เดี๋ยวช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ บัดนี้อยู่ที่บ้านหนองตุครับ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ ประเพณีบุญบั้งไฟแสนครับนี่ ช่วงนี้ประมาณเที่ยงหน่อยๆครับ บรรยากาศ คนกำลังทยอยมานะครับ เซียนฟันธุ์แท้นะครับ บั้งไฟประมาณ 18 19 รายการครับ มื้อนี้เราไปเบิ่งทางฐานจุดบั้งไฟครับ จุดบั้งไฟครับ ร้านค้าร้านขายหลากหลายทีเดียวครับ นี่มีทุกแบบทุกอย่างครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ ไปเบิ่งบรรยากาศทางฐานทางพุ้นครับ ฐานบั้งไฟ โอ้ครับ ลานจอดรถรับได้หายห่วงสบายมากครับ เป็นพัน 2,000 คันแล้วครับเนี่ย ร้านค้าร้านขายหลายเลยครับ ขายหลายอย่างครับ เลือกเอาว่าสิกินหยัง เพิ่งมาก็มี ตั้งร้านแล้วหลายก็มีครับ โดยเฉพาะพวกเครื่องดื่มเย็นๆนี่ครับ ขายดิบขายดีครับ อากาศมันร้อน ฐานใหม่ทั้งไกลครับ คนหลายทั้งคนครับ แต่บ่รู้อากาศก็ร้อนๆครับ บ่ฮู้ว่าสิได้ตั้งได้ดนปานใด ร้านค้าร้านขายหลากหลายครับ หลายอย่างครับ ตุลาการเป็นพ่อใหญ่แก่ครับ กำนันแก่แด บรรยากาศครับ โอ้ เต็นท์ผ้าใบหลากหลายเลยครับ ฐานนี้บ่ได้ใช้นะครับ นี่ฐานเก่าว่ามันอยู่ใกล้บ้านโพด เลยตั้งฐานใหม่ครับ ลานจอดรถเยอะแยะมากมายเลยครับนี่ ร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพรเยอะแยะครับนี่ หลายครับ เสื้อผ้าหน้าแพรหลากหลายครับ ครับเลยนี่ครับ เอา หลายครับนี่ อยู่เทิงฟ้านี่บ่รู้ว่าของทีมงานไหนนะครับ เต็นท์นี่คักครับ ครับเลยครับ ผลหมากรากไม้ ทุลงทุเรียน ของกินหลายครับ ส้มตำไก่ย่างนี่ขาดบ่ได้ครับ
ปัจจัยของพี่ของน้อง
นี่ครับ เป็นบรรยากาศครับนี่
ท่านได้เดินทาง
เขาทั้งเต็นท์นะครับ เต็มอาญะเลยครับนี่ คนหลายคักครับ
สารงานประเพณี
มีแต่เซียนทั้งนั้นเลย
ชุมชนหนองตูครับ
ตัวนี้เขาก็บ่ได้ตั้งครับ บ่ได้ใช้ครับ ฐานนี้
ให้ท่าน
ใช้ฐานใหม่ครับ
ได้พบปะกับพี่กับน้องครับ เชิญครับ
เซียนไผเซียนมัน
ขออนุญาต
ทางพุ้นครับ โอ้
นายกนิกรนะครับ นายกตำบลหัวเมือง
ท่าน โอ้ คน
กำนันสว่าง วงศ์พันธ์ ท่านกำนันตำบลหัวเมือง ท่านผู้ใหญ่บ้าน
มาเบิ่ง
ทุกหมู่บ้าน
ไฟครับ
ของพี่น้องชาวตำบลหัวเมืองของเฮา ท่าน
สุดๆ ครับ
สจ.ไส้ สาลีวัน ท่านสจ.อานนท์
ฮ้อนแฮงครับ
สายหอม
อย่าเข้าไปใกล้ครับ
ตอนนี้อยู่นี่ละ
นี่คือบ้าน
นัดกันอยู่
หนองตุ
แต่ว่าบ่ทันได้ถามข่าวหากันอยู่นะครับ ท่านรองนายก ท่านเลขา ท่าน สอบต.
ขาย
ท่านผู้ซอย
หลายครับ
ท่านสารวัตร
หลายแนวเลยครับ
ปลัดอำเภอมหาชนะชัย ปลัดอำเภอค้อวัง
สุดๆ ครับ
ท่านนายอำเภอ
บรรยากาศ
นะครับ แล้วก็พร้อมกับพี่กับน้องคณะกรรมการจับเวลานะครับ กรรมการจับเวลาก็ใช่อยู่ดอก เป็นกำนันอยู่นะครับ กำนันตำบลหัวเมืองพร้อมนะครับ ผม สส.บุญแก้ว สมวงศ์
ไก่อาหารตามสั่ง
นะครับ ซึ่งเป็นพี่เป็นน้อง เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพี่น้อง
โอ้ ครับผม ฝากไว้ครับ สุดๆ ครับ มื้อนี้ แดดเป็นแดดครับ บรรยากาศดี ร้านค้าก็เพิ่งมาลงหลายครับ
ของพี่น้องชาวบ้านหนองตู
เพิ่งมาลงครับ หลายครับ ร้านค้า ขายหลายแล้วก็มี อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ บรรยากาศบุญบั้งไฟแสนบ้านหนองตูเฮา ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ